สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ผม สวัสดีกันตอนเช้าครับ ผมวันนี้ก็ กำลังแต่งตัวครับมาที่รถแล้ว เอาแผงไข่ขึ้นไหลลัดท้ายแล้วกำลังจะ แว้นไป สามโคกครับผม อันนี้หายดีแล้วเนาะส่วนส่วนเรื่องไป ถอนฟันมาก็ยังมีอาการอยู่ครับ กินยาแก้ปวดแล้วก็ยังบวมๆอยู่ กลัวอย่างเดียวกลัวเลือดไหลเมื่อคืนเลือดก็จะหยุดไหล แว้นไปครับผมตอนแรกจากกระบะไปก็ ท่อรั่ว ดังปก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 เลยเดี๋ยวต้องหาหมออีกแล้วไป ไข่มัดหนึ่งครับ จะหล่นหรือเปล่าไม่รู้ ลุ้นน้ำมันมันจะไปถึงปั๊มหรือเปล่า ไฟกระพริบกระพริบแล้วไปครับผมเดินทางกันครับผมเจอกันที่ มันติครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในไทยโซลิดครับรื้อเสร็จแล้วครับผมปวก รางนี้ ปวกกินตรงโน้นเลยครับ ยอดเสาเลยตาย เรียนท่อห้อยๆอย่างนี้นะ ไม่ชัดเลย อ่าที่เห็นท่อห้อยๆครับ อย่างนี้ แล้วก็ยาวครับ ไปเสานี้แล้วก็ไปเสาโน้นปวกครับปวกกินสายไฟอยู่ในท่อครับอยู่ในท่อไฟเลยลื้อลื้อออกมาแล้วก็จะเปลี่ยนสายใหม่ แต่ชุดนี้ต้องรอโฟล์คลิฟต์สูงมา โฟล์คลิฟต์ไม่ถึงครับโฟล์คลิฟต์เมื่อกี้ก็ถึงแค่ตรงนี้เองต้องปีนขึ้นไปข้างบนปีนขึ้นไปไต่ข้างบนนั่น เส้นขอบบน บนคานครับตรง เหล็กบนคานเหล็กคัดบนคานนะ ต้องปีนไปรื้อท่อออกครับท่อไฟไฟ ชุดโคมไฟสามสี่ชุด สามสี่แถวเนี่ยสามแถวปวกปวกยังมีตัวไตอยู่เลยครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ ตัวยังตายอยู่เลย เห็นเลยครับ on เบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บตัดปุ๊บตัดปุ๊บเพราะต้องใช้เบรกเกอร์เปิดครับเป็นไฟพวกเอ่อ high bay ไฟ high bay ครับลง ก็ตรงนี้ก็ ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับ ที่มาทำไว้ คลิปทุกตัวเลย ตรงนี้เป็นอาคาร อาคารสี่ อาคารสี่ครับ อาคารเล็กตรงนี้ ก็ทำทองแดงครับ ทองแดงกาว กาว เอ่อ เสาไฟ เสาไฟส่องถนนครับ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ของ ทำถนนครับ ทำถนน ทำสะพาน ทำ กาวตู้ สำหรับระบบแรงสูงครับ ระบบไฟทางเดิน อ่า การเลนพวกนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแอมป์ครับ เมนย่อยก็ เท่าไหร่ไม่รู้ มองไม่เห็น เมนย่อยนี้ก็คือตัวที่จะไปจ่าย จ่ายลายครับ จ่ายลายบน ลายดำบนไปหาเมน อ่า ไปหาเบเกอร์ที่จะลงเป็นเครื่องจักรครับ แต่ ลงเครื่องจักรกี่ตัวไม่รู้ หนึ่ง สอง สามตัว สี่ตัวครับ เบอร์เล็กหน่อย เบอร์ยี่สิบห้ามิล square มิล ยี่สิบห้าหรือสามห้า อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาจ่ายตู้ อี แซด ตัวนี้ สายกาวนี่ก็ตึงๆ แอดใหม่แล้ว ที่มันพื้นมันสุดครับ สายกาวก็เลยตึง เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะอัดกาวดูครับ อัดกาวให้ใหม่แล้ว แถวนี้เขาเน้นประโยชน์ใช้งานอย่างเดียวครับ ไม่เน้นประโยชน์ซ่อมบำรุง ดูสภาพ ไม่ได้ อยู่เป็นช่างซ่อมบำรุงให้ เดี๋ยวได้ถูกครับ แล้วทำไมเป็นช่างซ่อมบำรุงก็ทำทุกแทบทุกอย่างเลย อย่างนี้ก็ อันนี้เอา ดี ไอ วาย เอา มันแบบ ดี ไอ วาย ทำตอนนี้ทำทำค่าแรงครับ ทำถูกๆเองไม่ได้แพงมากมายครับ โคมไฟเขาทำกัน สองพันเจ็ด สองพันแปด ครับต่อดวงหนึ่ง มันที่สูงครับขึ้นทำลำบากด้วยและอันตรายด้วย นั่งร้านสี่ชั้นไม่ถึงนะครับเนี่ย ต้องแบบเขย่งขึ้นชั้นสุดท้ายแล้วก็ใส่ล้อ คิดแค่ดวงละพันห้า แล้วก็สายเมนพวกนี้คิดเมนละเมนละแปดสิบเก้าสิบบาท ล้อมอาคารนี่ก็ต้องต้องนั่งร้านเข็นก่อน ถ้ามันต้องต้องปล่อยมันโล่งก็ต้องเข็นต้องทำเสร็จก่อนถึงเอาของเข้าได้ครับ ก็ใช้เวลาอยู่ทั้งเมนทั้งอะไรด้วยก็ร่วมๆ กี่วันล่ะ เกือบอาทิตย์เหมือนกันครับ มันทำลำบากครับ อย่างข้างบนเนี่ย เช้าหนึ่งจะได้แถวหนึ่งไหม เพราะว่าถ้าทำปุ๊บนั่งร้านมันก็ยืนได้แค่ยิงยึดได้แค่น็อตสองตัวแบบระยะห่างมันก็ประมาณเมตรเจ็ดสิบเมตรห้าสิบเมตรเจ็ดสิบ ก็ต้องปีนขึ้นปีนลงเข็นนั่งร้านครับ และนั่งร้านสี่ชั้นนี้ก็ใช่ว่าจะเข็นง่ายๆครับ สะดุดนิดเดียวก็มีสิทธิ์ล้ม น่าจะเป็นอาคารไหนที่นั่งร้านล้ม อาคารห้านั่งร้านล้มครับ โอ้ เข็นอยู่ประมาณนี้นั่งร้านล้มโครมลงมาโดน ก็ดีครับโชคดีคนไม่เป็นไรนั่งร้านสองชุดมันพอดีมันไปพิงกันแต่มันก็ล้มด้วยกันทั้งคู่ แท่งกราวทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเราไปเอารถมาแล้วก็รออุปกรณ์ครับผมวันนี้ก็น่าจะ มาแล้วก็จบๆให้มันเสร็จๆไปครับไม่เกียจวิ่งหลายรอบ น่าจะโอเคไม่มีอะไรมากครับท่อไม่ต้องยึดมากก็คือเอาท่อเส้นใหม่ตัดมาแล้ว ขึ้นไปใส่แล้วก็ เส้นเดิมก็ หรือจะล้างเส้นเดิมก็ไม่แน่ใจ เส้นใหม่กับเส้นเก่าก็พอกันกับแต่เส้นเก่ามันจะมีเอ่อมี เรียกอะไรน้ำลายปวก มันจะทำให้เรียกพวกมันมาได้ ก็เลยว่าต้องเปลี่ยนใหม่ ครับในโกดังตรงนี้ก็เก็บเอ่อ เสาไฟครับแล้วก็ เสากันเลนเสาหัวกลมกันเลน แล้วก็แผ่นกันเลนแล้วก็ขาไฟ โกดังหลังนี้ ทำแคลงไปไฟสูง ต้องใช้เฮียบครับยกตัวนี้ สูงริ้วเลย กี่เมตรไม่รู้ ค่าแรงหกหลักครับ ค่าแรงอย่างเดียวหกหลักต้องเดินท่อ รอบโรงงานเลย แล้วก็ขึ้นไฮเบย์ข้างบนโน่น แล้วทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดครับมีปลั๊กลง มีเดินท่อลงปลั๊กอย่างนี้ด้วย ท่อข้างบนเลยริ้วเลยนู่น ก็ตอนนั้นทำค่าแรงถูกๆครับผม คือ เราใช้เฮียบก็ใช้คนของโรงงาน ขับให้แล้วก็แค่ปีนขึ้นไปแล้วก็ ส่งของยื่นร้อยสายกันมันก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรมากมายขึ้นข้างบนมันก็ยืนได้เดินได้สบายๆครับแต่คือความสูงก็คือระวังกันนิดนึง เราให้ทำสองคนครับผมกับพี่วิลลี่ วิลลี่มาช่วยทำ ก็อยู่สองอาทิตย์ครับเสร็จ ค่าแรงหกหลักก็โอเคอยู่ ส่วนเมน เมนไฟชุดนี้ไปยันหอพักโนนก็ ไปยันหอพักนี้ก็หลายตังค์อยู่ครับเมตรละสี่ร้อยบาท เออเมตรละเจ็ดร้อยครับ สายเบอร์สองร้อยยี่สิบ สแควร์มิล เมตรละเจ็ดร้อยบาททั้งติดแหลกทั้งติดแหลกนี่ก็กว่าจะติดเสร็จครับเพราะตอนนั้นถนนโรงงานยังไม่ได้ทำเลย นั่งร้านก็ลำบากก็จะเข็นได้แต่ละตัวก็จะเจาะได้แต่ละตัวเพราะว่า เสาเป็นเสาเอ่อ คีแคท เสาหล่อมาครับเหล็กเส้นเต็มเลยเจาะก็เจาะลำบากครับแหลกหนาก็จะขึ้นสายได้แต่ละตัวโอ้โห ใช้คนสิบห้าคนพวกลิฟต์สองคันแล้วก็รถบรรทุกหกล้อคันหนึ่ง ยกม้วนสายขึ้นมาร้อยสาย อันนี้แผ่นเหล็กจะทำ การเลน ไปปั๊มเป็นการเลน เบรกพักเที่ยงครับพักห้าโมงครับ ไทยโซลิด พักเที่ยงแต่มันติพักห้าโมง เวลาคาบเกี่ยวกันสองชั่วโมงครับจะหยุด ของอุปกรณ์ก็ยังไม่มาครับหรือมามาแล้วยังไม่รู้ครับ ก็ เดี๋ยวอีกทีก็ เที่ยงครึ่งครับผมนัดกันที่ไทยโซลิด ตอนนี้ห้าโมงกว่าๆครับผมห้าโมงสิบกว่านาที ออกมานั่งเล่นบ้านสวนเพื่อนสนครับ เอาเลยกินแล้ว คนสวนอยู่โน่นกำลังกินข้าวครับ เอ้ยนั่นมันตัวอะไร บรรยากาศดีครับ เงียบดีก็กำลังทำนากันเลยฝั่งโน้น แต่เสียอย่างหนึ่งตอนเผาเผาฟาง ตอนนี้มากอง มากองน้ำเปรี้ยวกอกโบราณครับลูกเล็กๆเมื่อกี้มันร่วงไปเก็บมาร่วงมันสุกนี่ไม่ดกแล้วปีนี้ แต่ตอนที่มาตอนทำบ้านมันสนแบบโหดอกเพียบ มาเปรี้ยวๆสามสี่ลูกครับลูกสุกลูก ลูกใหญ่เหมือนกันนะ มีใครฉีดยาบำรุงรักษาครับแต่ก่อนโอ้ดกมากเลยตอนนี้ ร่วงไม่มีใครกินไม่มีใครเอาไปทำอะไรครับ นี่ขนาด ถอนฟันมาก็เลยลองไปซะ เที่ยงก็กินตั้งแต่ห้าโมงครับยังไม่ห้าโมงเลยกินที่โรงงานครับที่ ร้านอาหารโรงงาน ขัดมะเขือยาวกับกุนเชียง ครับก็ขึ้นมาทำงานช่วงบ่ายครับผมร้อยเสร็จแล้วชุดสองชุดนั้นไม่มีปัญหาครับ มีปัญหาไอ้ตัวนะสองหลอดข้างหน้านะหนึ่งสอง ตอนนี้ร้อยสายลงหมดแล้วกำลังจะปิดฝาครับพอดีหัวสว่าน หล่นลงข้างล่างกำลังหากันอยู่ครับย้ายตำแหน่ง หาเจอกันแล้ว ต่ออยู่บนเลยครับ มีแต่ขี้นกเม้นไปหมดเลยทั้งตัวทั้งตัว ก็เหลือเสร็จชุดนี้ปิดฝาแล้วก็จะไปทำต่อสองดวงฝั่งนี้ครับข้างข้าง มันพัก ไปเดี๋ยวปิดฝาก่อนก็ไม่จบครับพอดีโฟกลิฟต์ไม่ถึงครับเหลือตัวหนึ่งมันยังทิปอยู่แต่ตอนนี้ไม่ทิปแล้วก็เดี๋ยวกลับแล้วครับผม ทิ้งเข้ามาเครื่องมือไปนี่แหละ เราก็ไปแล้วโน่นเราก็ไปตาม กลับก็แว้นกันมาถึงแล้วครับผม มาบ่ายสามโมงพอดีเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่ครับ ไปเก็บงานอีกชุดหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนหลอดไฟสักสองสามโคมมั้งโคมไฟไฮเบเขาซื้อมาแล้ว อันนี้ป้าอ้อให้ปูมา ปูออกจากบ่อกุ้งมา ปูนา ปูบ่อกุ้งตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ว่าจะไปดองครับมันเป็นปูดองไม่รู้จะเป็นหรือเปล่า ดองทุกทีไม่เคยจะได้กินเลยมีแต่เน่าแต่ต้องคงต้องศึกษาในอากูแล้วครับ เปิด ยูทง YouTube ดูครับว่าเขาดองปูยังไง ทำปูดอง ก็เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว เมื่อกี้ลูกสาวเข้าไปก่อนครับมาถึงเห็นแต่เรือเข้าโค้งไปแล้ว ก็จะรถมาจอดพอดีถึงบ้าน แฮนเลี้ยวรถเรือกลับมารับ สี่โมงครับมันมาเร็วทุกวันรอสี่โมงสิบนาที อันนี้ไม่ได้ซื้อน่าไปซื้อมาล่าครับ นกกระเต็น สวยซะด้วย หางยาวปากแหลม แดดดีๆร้อนครับ อยู่ใต้หลังคาวันนี้ ก็พอดีไปพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องไปครับไปส่งงาน ไปส่งบินครับวางบิน เบิกตังค์เพราะวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย เรียกว่าไปตรวจเช็คเฉยๆที่ไหนได้ครับปลวก ปลวกเข้าไปในท่อไฟสายไฟครับเปลี่ยนเป็น ทีละท่อนทีละท่อนก็ไม่หายยันท่อนสุดท้ายเลยขึ้นสูง พอดีนั่งร้านมันไม่ถึงครับนั่งร้านต่อโฟล์คลิฟต์มันไม่ถึง เพราะตอนนั้นที่ยืนที่ทำตอนแรกนะก็คือนั่งร้านสี่ชั้นครับ แล้วก็ ยืนจนแบบเขย่งจนปลายเลย แล้วก็ต้องเอาเชือกผูก ผูกกับขื่อไว้แล้วก็ลงมา มือดึงก็จะทำได้แต่ละตัว ไป ลูกน่าจะมาแล้วครับ ครับก็มาเจอกันกับ ตอนเย็นครับเมนูเย็นหลังบ้านครับอันนี้ต้มปลา ปลานิลครับ โอ้โหกลิ่นเปรี้ยวออกเลย เผาเครื่องครับวันนี้เผาเครื่องต้มแบบเผาเครื่องแล้วจะใส่ใบโหระพาครับ กลิ่นเปรี้ยวอยู่ ปลาน่ะสุกแล้วเหลืออยู่ไฟเติมไหมครับเดี๋ยวนี่ ที่เด็ดเราคือ ชอแดะ จะ จีปูหน้าครับตำเจียวครับตำเผาพริกเผาเกลือสาบแซงไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ตำเครื่องเผาเครื่องไปแล้วกี่ตำน้ำกันครับผม ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มื้อนั้นต้ม ตีนไก่ไว้ครับผม ว่าสิก้อยตีนไก่สู่แม่บ้านมันกินลองเบิ่งตีนไก่ก็ไปเปื่อยครับก้อยบักม่วงครับผม ลาบก้อยบักม่วงบ้านเฮานั่นแหละ นี่ก็คือเมนูเย็นคือ เข้าครัวหลังบ้าน มื้อวานบ่ได้เข้าครับผม ไปถอนฟันมาแล้วก็บ่ได้สนใจหยังเลยกินกับข้าวเก่าครับ แต่มื้อนี้ก็เออโอเค ดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังมีเลือดซึมๆอยู่บางเทื่อบางเทื่อไปจุมันหลงไปจุ จุนิดนึงมันก็มีซึมๆมา แต่ทุกอย่างโอเคครับผมผ่านไปโดยได้ดี เศร้าเจ็บเศร้าปวดแล้วออกไปสักทีเนาะทรมานอยู่สามปีกว่าครับ เนาะ เมนูเฮาต้มปลานิลเนาะอย่าพูดเด้เดี๋ยวตอนไปกินครับถ้าบ่ได้ลงบ่ได้ถ่ายต่อก็อาจจะลงในช็อตเนาะ ต้มปลานิลเครื่องพริกเผาครับ แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย เดือดปุดๆเลยปลานิลตัวใหญ่ๆเดี๋ยวล้างปูก่อนครับขัดผิวปูเรียบร้อยก่อน จะบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดเบิดครับผมเดี๋ยวไปสิดองน้ำปลาตัวนี้น็อกฟิตไปครับตอนนั้นยังแต่ยัวเยียๆอยู่ดอกฟิตน็อกฟิต เพิ่งออกมาครับผม มารอรับดูรับชมครับ หลังจากเฮ็ดงานมากอะมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าครับผม เดี๋ยว สอบพรุ่งนี้ก็ไปไทยโซลิดเหมือนเดิมครับ เห็นใจสองภาษาเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อก็ แคแรดอีสานแหน่บางเทื่อก็แคแรดไทยแหน่ เขาบอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง งดแอลกอฮอล์เกินยี่สิบสี่แล้วครับ สามสิบชั่วโมงแล้วจัดได้ ก็เลยออกไปเมื่อกี้ พอได้นิดนึงครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมีภาคสองต่อของโรงงานไทยโซลิดเนาะเปลี่ยนโคมไฟเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตามที่อธิบายเบิ่งครับผม ว่างานเกิดประมาณนี้เนาะ เฮ็ดไว้ของเก่าละ เจ็ดแปด ปีนั้นตั้งแต่ปีพศสิบแปดครับผมสองพันสิบแปด ก็ตอนนี้ก็ตกแปดปี ปลวกครับบ่ได้เกี่ยวกับสายไฟบ่ได้เกี่ยวกับระบบการทำงานเลยคือปลวกอย่างเดียวครับคือ นัดปลวกเข้าไปอยู่ในท่อเนาะ ก็ธรรมดาครับผมห้ามกันบ่ได้เรื่องนี้แต่ว่าความปลอดภัยคือ เรารับผิดชอบอยู่แล้วล่ะสิบปียี่สิบปีก็ว่ากันไปเอิ้นใช้มันนั่นนุ่มในการแต่คือปลวกก็คือคิดราคาแบบ เรทต่ำของเก่าคือครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเราต้องรื้อท่อรื้อสายใหม่ครับผมเฮ็ดคือเก่าแต่ว่ารื้อท่อรื้อสายใหม่แต่ว่าเราคิดราคา ให้เขามาซอยคือยกโฟล์คลิฟต์ให้ มีคนมาซอยเราคิดราคาครึ่งเดียวตัดราคาให้ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราเฮ็ดเริ่มต้นใหม่เบิดน่ะราคาเต็มครับ เป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวกับข้าวเมนูหยังเดี๋ยว อี พี ต่อไปดีกว่าเนาะ ก็ขอบคุณครับที่รับชมมาติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อมื้อนี้เว้าอีสานหลายอยู่ง่ายอยู่เนาะ ลงแล้วครับ อยู่ดีมีความสุขครับนอนหลับฝันดีเด้อสวัสดีครับ